สบายดีสบายดี <laughs> สดีเนาะทุกคนตอนนี้ลูกๆก็กลับจากโรงเรียนมาแล้วเอ้ยเอ้เอ้น้อยอเ,เ,เอ,อ้น้ยอยมาอาจารย์จจทีลูกๆไปลูกคุยน,นี่น้องพเห็นล่นอ๋อ

ไปนนุ่จุดาะเปนเนื้อปอเขางส่วนปาปสอนเขาเก็บเงินเป็นแลว้านเป็นเอามิชมเก็บเเก่บเก่งแล้วเก็บเกนเก่งแล้ว ไม่ลุกอะไรก็พ <'s> okay. ี่ด้วยลูกลูกหากันล้างมือแล้วบอเออดี่อาล้างมือแล้วบอเออลืมหนึ่งอาะมากันล้างลืมล้างมือไปล้างมือกันไปบ่อไม่ลืมไปมีแต่คนลืมมือไปล้างมือก่อนแล้วืชอล้างแล้วบอไปหัวหน้านี่น่ะเอาเชิญล้างมือเด้๋ลูกเด้อลืมนอกล้างไปอันนี้

มันอ้นั่งที่หนบบไอ้นั่งในลังคุณอ้ยนั่ไนบ่นั่งที่ไนบ่นั่งท้่นบ่คนเดียวเลยนะซื้อค้าจี้มนตอนรุ่งข้าจี้มันจะเรียงจัดเฮ้ยแล้วปุ๊ ไฟตาอีกแล้บ้างดึ๊งตั้ไฟตาอะไรตกยีลุง

กอิ่มแล้วอิ่มแล้วโอ้ยอิ่มไรกระด 嗯、你呢？你跑你呢？我弄你啦。 Hãy subscribe cho kênh kìm Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ừm chịu thích phổ pet phổ pa nó nhìn xử cái mùi ừm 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 ơn tìm lặng để mặc đây má kim đuổi đơ ẩm quái lòng đuổi lễ tìm lúc nhưng khóc lòng đuổi nhưng khóc lòng kim lòng đuổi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  Má đuổi lòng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  đuổi đi đuổi lòng đuổi lòng đuổi lòng đuổi ba, đuổi lòng đuổi Það fannst hljóði. Hljóði þá með. Það er alveg með. Hljóði hljóði. Það er ekki hljóði með þetta. นั่นแบบนั้นพงงามเทสลทยกินปลาก็ได้ปลาพวกเทสปลาเพี้ยเพี้ยกระต้งเี้ยต้มเี้ยม ไม่เอาไวไม่เล่านะเลารอนรับค่เออหมดเวลาทุเบลสุดบหมเล่าัลอนรับเบิ้อนโมโมเล่าเลยัรับ

我感觉没有。 Bình cọ cọ. Mẹ ê, Mẹ hô, cọ. Sao thế ta? Sao chưa? Mẹ Chưa Mẹ Ô, sữa. Con ơi con xa. Kha. Con mẹ sữa chua. Bu, cua, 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 Cua. Kho, kho, khao, khao, khao. An, mua, an. Seng. Mua, khao. Mua, khao. Mua, mua, mua. Mua. Khao. Mua. Khao. An, mua, san, o. Ko, o, ko, o. Tu, o. Tu, o. หายโอเคเฮ้แทงตาคุณคุณเขียนแทงตาคุณอมทุกเธอกูบ่มีน้ําแทงตาอะสุดท้ายสตาร์ทมินิแทงตาคุณเธอขาวคุณไม่นะแทงตาคุณฉิบหายผมหนูทํานั่นนั่นนี่เลยนะ ไหนนะโอเด้งนี่เดอันตะไปเอากูมาเอาตัวไปกัน เด็กไปโอโซนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคุณเด็กวัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคุณเด็กคุณเด็กคุณลากระแมวกระต่ายกระต่าย โซ่สายโซ่อันซ้ำแม่โซ่โซ่สายมซ่สายสิ้นสิ้นตัวแม่สิิ้นง่อมสิ้นตัวแม่พุกอพุ้คำพุกอมคำเอาวินาทีคำเอาวินาทีคำนะสกุอันตนี่

ไปคลิปแล้วกัวเน,นเนียบเนาะอ่านั่งตรงนี่ดูอ้าโอเคนะทุกคนตอนนี้ลูกๆของของเฮาก็กินเต้าอ,อิีพิธีเรียบร้อยแล้วสาวนุ่งก,ก็จะขออนุญาตปิดคลิปกันเพียงเท่านี้เนาะเดีวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้สาวนุ่งเละลูกก็จะกล่าวคำว่าสาบ,าบายดีไปเที่ยวดนคิดฮอดลูกๆทุกคนคิดฮอดเสียง ปิดคลิปปิดคลิปนัมเนะ